ครับสวัสดีเพื่อนๆใน YouTube ทุกคนครับผม วันนี้เรามาปั่นจักรยานชมงานงิ้ว ของตำบลสลกบัตร ในปี 2022 ครับผม ตอนกลางคืนเราจะไม่สามารถมาถ่ายแบบนี้ได้อะเราจะปั่นจักรยานเข้ามาไม่ได้คนมันเยอะ หลังจากมีโควิดมันงานงิ้วมัน หยุดไป2 ปีเลยอะนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้จัดนะ
เราให้คุณชิมฟรีครับถูกอกถูกใจแล้วค่อยซื้อหากัน
สมัยวัยรุ่นนี่เดินไม่รู้กี่รอบไม่รู้จะเดินทำไมวัยรุ่นนะเนาะ พลังงานเยอะ มาตอนนี้แล้วไม่เดินแล้วไม่เที่ยว <laughs> เห็นแล้วเหนื่อยอ่ะคนเยอะขี้เกียจไปเบียดคน เห็นชิงช้าสวรรค์กับม้าหมุนเนี่ยแบบคิดถึงตอนเด็กๆเลยโอ้โหโคตรชอบเล่นเลยเนี่ยแต่ไม่เล่น สมัยตอนเด็กๆมันจะมีหนังกลางแปลงด้วยนะ ตอนนี้ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะเราก็ไม่ได้เที่ยวนานแล้ว เมื่อก่อนนี่ ไม่ได้ไปเที่ยวไหนไปนั่งดูหนัง <laughs> โอ้โห ดูยันเช้าอ่ะโอ้โหนั่งดูเพลินที่เบรกเลยทำเป็นเล่น แล้วก็รถบัสอีกนะโอ้โหเล่นโอ้โหมัน วัยรุ่นนะตอนเป็นวัยรุ่นนะชอบหน่อยนะรถบัสนะ เดี๋ยวนี้ไม่เอาละ เรามาถ่ายช่วงเย็นแบบคนมันยังไม่มีคนเขาออกมากันช่วงค่ำหัวค่ำนะ สมัยวัยรุ่นนี่ไม่รู้จะเดินทำไมนักหนาเดินวนแม่งเดี๋ยวเข้าซอยนู้นซอยนี้เดินวนอยู่นั่นแหละไปจบที่โรงหนัง <laughs> เดี๋ยวนี้มันไม่มีโรงหนังแล้ว เอ๊ะหรือว่ามีวะไม่แน่ใจวะไม่ได้เที่ยวนานละ โอเคครับผมขอจบการบันทึกเทปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผมสวัสดีครับผม บ๊ายบาย